สวัสดีค่ะ เปิดปั๊มน้ำมันรวยไหมใช่ไหมคะ วันนี้ ครูหน่อยจะมาตอบคำถามคำถามนี้กัน มีคนถามครูหน่อยใน Facebook มากมาย แล้วก็มีคนที่ ผ่านมาก็แวะมาถามว่าเปิดปั๊มน้ำมันรวยไหม วันนี้เจ้าของปั๊มน้ำมันมาตอบเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ครูหน่อยด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มีคนอยากทำธุรกิจปั๊มน้ำมันมากมาย เพราะว่าทุกคนก็จะมองว่า รถทำไมเยอะมาก อยู่บนท้องถนนเยอะมาก รถทำไมติดมาก แล้วก็ทุกบ้านทุกครัวเรือนก็มีรถกัน จึงถามกันมาว่า ถ้าเปิดปั๊มน้ำมันนี้รวยไหม ได้เงินไหม วันนี้มีคำตอบกันนะคะ แต่ก่อนอื่นก็จะมาพูดถึงแผนการใช้เงินของครูหน่อยกันก่อนนะคะว่าเราเก็บเงินยังไง แม้เราจะทำธุรกิจอะไรเราก็ต้องวางแผนการใช้เงินของเราใช่ไหมคะ หนึ่ง การวางแผนการใช้เงินของเราก็จะ แบ่งออกเป็น ครูหน่อยจะเป็นแบ่งออกเป็นสี่ส่วนใช่ไหมคะ หนึ่ง คือ เก็บออม ส่วนที่ สองก็คือเก็บลงทุนเพิ่มเติม อีกสองส่วนก็คือเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าใช้จ่ายอื่นๆต่างๆใช่ไหมคะ ก็คือสมมติว่าเรามีเงินอยู่หนึ่ง ร้อยบาท ยี่สิบห้าบาทเราจะใช้เก็บออม แล้วก็ ยี่สิบห้าบาทเราจะต้องลงทุนเพิ่ม เพิ่มเติมทุกเดือนหรือว่าทุก ทุกครั้งที่เรา อ่าใช้ลงทุนเพิ่มเติมนะคะ ก็คืออีกสองส่วนก็คือค่าใช้จ่ายในครัวเรือนต่อไปนะคะ อ่า อ่า เราไปดูกันเลยว่าธุรกิจปั๊มน้ำมันรวยไหมใช่ไหมคะ การค้าขายหรือการลงทุนอะไรก็ตาม ย่อมมีกำไรแล้วก็ขาดทุน ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะบริหารอย่างไร สำหรับครูหน่อยที่ลง ธุรกิจปั๊มน้ำมันใช่ไหมคะ เราบริหารด้วยตัวเอง ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เป็นเด็กปั๊มด้วยตัวเองใช่ไหมคะ ก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวของเรานั่นเอง เราก็เลย มีกำไรค่ะ ถือว่าไม่ขาดทุน เพราะว่าเราบริหารของเราเองนะคะ ถือว่าไม่ขาดทุนเลย เราบริหารด้วยตัวของเราเอง ค่ะ ก็คือไม่ได้จ้างใครเลย แต่ว่า ทุกที่ที่มีการ ทำอะไรก็ตาม ทำธุรกิจใดๆก็ตาม ย่อมมีทั้งขาดทุน และ ก็มีกำไรนั่นเอง ขึ้นอยู่กับบุคคลบริหารนะคะ อ่า เรามีค่าการตลาดแบ่งออกเป็นหลายส่วนหลายฝ่าย ถึงแม้เราจะเป็นปั๊มโนเนม แต่เราก็มีค่าการตลาดของเรา ส่วนแบ่งการตลาดมาให้เรานั่นเอง เรามาสรุปกันนะคะว่าทำธุรกิจปั๊มน้ำมันรวยไหม ตอบได้เลยค่ะ หนึ่ง ขึ้นอยู่กับการวางแผนการใช้เงินของเรา สอง ขึ้นอยู่กับ การที่เราบริหารธุรกิจของเราอย่างไร ก็มีสองประเด็น สองประการ ที่ครูหน่อยใช้บริหารธุรกิจของ ตนเองมานะคะ ก็อยากแชร์ให้แชร์ให้ทุกๆคนที่สนใจอยากทำธุรกิจ ไว้เพื่อการตัดสินใจในการทำธุรกิจ หรือว่าทำกิจการอย่างไรก็ตามนะคะ เราสามารถที่จะใช้ในการตัดสินใจได้นั่นเอง แล้วก็ถ้าใครมีประสบการณ์ ใครมีปัญหาหรือธุรกิจ เกี่ยวกับธุรกิจ หรือใครเปิดปั๊มน้ำมัน ที่อยู่ในชนบทยังไงก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เพื่อเป็นความรู้ให้กับ ผู้ที่กำลังตัดสินใจที่จะทำปั๊มน้ำมันได้ใช้ในการตัดสินใจต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย